ครับผม นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี ผมนายอรรถพล ท่อทอง นักเรียนนักศึกษาแผนกช่างกลโรงงานและซ่อมบำรุง สาขางานเครื่องมือกล เลขประจำตัว ห้าสองสอง หนึ่งศูนย์สองศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายศรายุทธ สีนวน แผนกช่างกลโรงงาน สาขาเครื่องมือกลและซ่อมบำรุง รหัส ประจำตัว ห้าสองสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า ครับ
นะครับผมนายวราวฒิ สาวาสิทธิ์เป็นนักศึกษาตกค้างแผนก ช่างกลโรงงาน สาขางานเครื่องมือกลและซ่อมบำรุงรหัส ห้าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์สี่สอง ครับ
สวัสดีครับผมนายสิทธา ลือดาว ชั้น สามสี่สามสี่ แผนกช่างกลโรงงาน สาขางานเครื่องมือกล และซ่อมบำรุง รหัสประจำตัวนักศึกษาห้าสองสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสามสองครับ
สวัสดีครับ ผมนายโกมลโพทอง ชั้นปีที่สามทับสามแผนก ช่างกล สาขางาน เครื่องมือ เครื่องมือกล รหัสประจำตัวห้าสองสองหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง
วันนี้ผมจะออกมาอธิบายการทำงานของเครื่องปั๊มลมจากคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ การทำงานจากเริ่มต้นจากแรกครับก็ เสียบปลั๊ก จากนั้นปั๊มลมจะเริ่มทำงาน โดยมอเตอร์ขนาดหนึ่ง หนึ่งทับส่วนสามแรงม้า ขับผู้เล่ขนาดสองนิ้ว มายังผู้เล่ขนาดหกนิ้ว ปั๊มลมก็จะคอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะเริ่มทำงาน ปั๊มลม เข้าไปยังถังเพื่อกักเก็บไว้ ปั๊มลมก็ยังเข้าเข้ามายังสาย ผ่านตัว check valve กันกันลมไหลย้อนกลับเข้าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์เพื่อไม่ให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนัก ลมก็จะเข้ามาที่ที่ถัง ตัวนี้ก็จะต่อกับถังครับเพื่อเป็น pressure switch ตามที่เราตั้งไว้เจ็ดบาร์มันจะตัดการทำงานตอนเจ็ดบาร์ครับ นี่ pressure gauge วัดระดับ วัดระดับของลมในถังแรงอัดของลมในถังเมื่อถึงเจ็ดบาร์ จะจะตัดการทำงาน ลมลมในถังก็จะมีประมาณเจ็ดบาร์และนี่ flow ลม เป็นตัว safety ของถังนี้เพื่อ เพื่อเป็นตัวป้องกันเวลา ถ้าตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ตัวนี้ทำยังทำงานอยู่แต่เกินเกินที่ขนาด แรงอัดที่ลม ที่ถังจะรับได้ ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานทันทีครับลมจะตัดลมออกทันที ตัวนี้คือ coupler เป็นตัวต่อตัวต่อสายลมเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายเราติดตั้งไว้ ไว้กับตัว ball valve ตอนนี้ก็ถังลมตอนนี้ตัดการทำงานที่เจ็ดบาร์แล้วครับ แล้วก็ การใช้งานของมันก็คือเราก็ เอาตัวต่อมันไปเสียบกับ coupler นี้ แล้วตัวหัวสายนี้ จะมี coupler อีกหนึ่งตัวเพื่อต่ออุปกรณ์เวลาใช้งาน วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานในการสูบสูบยางรถนะครับ บอกด้วยยางมันแบน นี่หัวสำหรับสูบยางรถครับ แรงอัดขนาดเจ็ดบาร์สามารถสูบยางรถ จักรยานจักรยานยนต์และรถยนต์ได้ครับแต่ถ้าจะสูบยางใหญ่กว่านี้ ต้องเป็นยางที่ใช้ลมแรงอัดไม่เกินเจ็ดบาร์เท่านั้นครับ และตัวนี้มีหัวต่อสำหรับ เป็นหัวฉีดสำหรับ เอาลมไปใช้งานอื่นได้ครับเป็นหัวเป่า ลมนี้ก็แรงอัดเจ็ดบาร์เท่าเดิมครับ พวกเราขอจบการสาธิตการทำงานของเครื่องปั๊มลมจากคอมเพรสเซอร์แอร์ ไว้ไว้แค่นี้ครับ
สวัสดีครับ